สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโรสอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆ คนไหนพร้อมแล้วคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ วันนี้บทเรียนออนไลน์ของเราเรื่อง Review Verb to be Affirmative Negative and Yes No Question เรามาทบทวน verb to be is am are ในรูปประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถามนะคะ Verb to be ในปัจจุบันกาล present simple tense คือ is am are แปลว่า เป็น อยู่ คือ โครงสร้างประโยคบอกเล่ามีดังนี้ ประธาน I ตามด้วย am ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน you we they และนามพหูพจน์ เช่น the boys เติม s นะคะ ตามด้วย verb to be are ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน he she it และนามเอกพจน์ เช่น ชื่อคน Jack ตามด้วย is ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop เรามาดูข้อควรจำสักนิดนะคะคำว่าส่วนเติมเต็มก็คือส่วนที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูการเขียนรูปย่อของ verb to be นะคะ I am เราจะเขียนเป็น I am. You are, you're. We are, we're. They are, they're. He is, he's. She is, she's. It is, its. เรามาเข้าสู่ช่วง Let's practice นะคะ เรามาฝึกฝนการใช้ verb to be ในประโยคบอกเล่ากันนะคะคำสั่ง จงแต่งประโยคจากภาพและประธานที่กำหนดให้ ข้อ 1 ค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะเป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นภาพแมวสีขาวใช่ไหมคะ คุณครูมีประธานมาให้ the cat เด็กๆคิดว่าจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรคะ เด็กๆบางคนคิดได้แล้วนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ The cat is white. The cat is white. The cat เป็นประธานเอกพจน์ แมวหนึ่งตัว ตามด้วย verb to be is ตามด้วย white ที่แปลว่า สีขาวเป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นั่นเอง The cat is white. ข้อ 2 ค่ะ นักเรียนสังเกตสิคะ เป็นภาพผู้ชาย เป็นคุณหมอหรือเป็นนายแพทย์ใช่ไหมคะ คุณครูกำหนดประธานมาคือแจ็ค เด็กๆลองคิดดูสิคะ เราจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆ บางคนเขียนได้แล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ Jack is a doctor. Jack is a doctor. Jack เป็นประธานเอกพจน์หรือนามเอกพจน์นั่นเอง ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a ตามด้วยคำนาม doctor. Jack is a doctor. Jack เป็นคุณหมอ ข้อ 3 ค่ะ เป็นภาพเด็กนักเรียนหลายคน คุณครูกำหนดประธานมาคือ they เด็กๆคิดว่าจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรคะ บางคนเขียนได้แล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ They are students. They are students. They เป็นประธานพหูพจน์ ตามด้วย verb to be are ตามด้วยคำนาม students เติม s เพราะเด็กนักเรียนหลายคนอยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ พวกเขาเป็นนักเรียน They are students. ข้อ 4 ค่ะ มีภาพคนหนึ่งคน แสดงท่าทางมีความสุขใช่ไหมคะ คุณครูกำหนดประธานมาคือ I เด็กๆบางคนเขียนประโยคบอกเล่าได้แล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ I am happy. I am happy. ประธาน I ตามด้วย verb to be am ตามด้วย happy เป็นคำคุณศัพท์หรือคำ adjective นั่นเอง ฉันมีความสุข I am happy. ข้อ 5 ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นภาพนางพยาบาล คุณครูให้ประธานมาคือ we เด็กๆคิดว่าจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆบางคนเขียนได้แล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ We are nurse. We are nurse. We เป็นประธานพหูพจน์ ตามด้วย verb to be are ตามด้วยคำนาม nurse เติม s เพราะพยาบาลมีมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะ We are nurse พวกเราเป็นนางพยาบาล ต่อไปเรามาดูโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ มีดังนี้ ประธาน I ตามด้วย am not เราย่อประธานกับ am เป็น I am not ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน you we they และนามพหูพจน์ ตามด้วย are not เราย่อเป็น aren't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน he she it หรือนามเอกพจน์ ตามด้วย is not เราย่อเป็น isn't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop เรามาดูข้อควรจำนะคะ รูปย่อของ verb to be ที่อยู่ในรูปปฏิเสธนะคะ is not เป็น isn't are not เป็น aren't am not ไม่มีรูปย่อ แต่ถ้าต้องการย่อให้เขียนเป็น I am not ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง Let's practice นะคะ เรามาฝึกฝนการใช้ประโยคปฏิเสธนะคะคำสั่งจงเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ ข้อที่1 He is a tall boy. He is a tall boy. เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่า เขาเป็นเด็กผู้ชายตัวสูง เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กผู้ชายตัวสูง เราจะเติม not หลัง verb to be is เรามาดูกันเลยนะคะ He is not a tall boy หรือ He isn't a tall boy ข้อที่สอง It is an apple. It is an apple เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่า มันคือแอปเปิลหนึ่งลูก เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่าว่ามันไม่ใช่แอปเปิลหนึ่งลูก เราจะเติม not หลัง verb to be is เรามาดูกันเลยนะคะ It is not an apple หรือ It isn't an apple ข้อที่ 3 I am a teacher. I am a teacher เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่าฉันเป็นคุณครู เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธว่าฉันไม่ได้เป็นคุณครู เราจะเติม not หลัง verb to be am เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ I am not a teacher หรือ I am not a teacher ข้อที่ 4 They are birds. They are birds เป็นประโยคบอกเล่า แปลว่า พวกมันคือนกหลายตัว เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธว่าพวกมันไม่ใช่นกหลายตัว เราจะเติม not ที่ไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ หลัง verb to be are เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ They are not birds หรือ They aren't birds ข้อที่ 5 You and I are farmers. You and I are farmers เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่าคุณและฉันเป็นชาวนา เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธว่าคุณและฉันไม่ได้เป็นชาวนา เราจะเติม not ที่ไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ หลัง verb to be are เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ You and I are not farmers หรือ You and I aren't farmers เรามาดูโครงสร้างประโยคคำถาม yes no มีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วย verb to be am ตามด้วยประธาน I ตามด้วยส่วนเติมเต็ม และตามด้วย question mark ขึ้นต้นด้วย verb to be are ตามด้วยประธาน you, we, they และนามพหูพจน์ ตามด้วยส่วนเติมเต็ม และตามด้วย question mark ขึ้นต้นด้วย verb to be is ตามด้วยประธาน he, she, it และนามเอกพจน์ ตามด้วยส่วนเติมเต็มและ question mark การตอบคำถามเมื่อเราตอบรับว่าใช่ เราจะตอบด้วย yes ตามด้วยประธาน I ตามด้วย am และจุด full stop หรือ yes ตามด้วยประธาน you, we, they ตามด้วย are ตามด้วยจุด full stop หรือ yes ตามด้วยประธาน he, she, it ตามด้วย is และตามด้วยจุด full stop เมื่อเราตอบปฏิเสธว่าไม่ใช่ เราจะตอบด้วย no no ตามด้วย I am ตามด้วย not ตามด้วยจุด full stop หรือ no ตามด้วย you, we, they ตามด้วย aren't ตามด้วยจุด full stop หรือ no ตามด้วย he, she, it ตามด้วย isn't และจุด full stop เรามาดูข้อควรจำสักนิดนะคะ การตอบด้วย yes หรือ no เราจะใช้สรรพนาม I, you, we, they, he, she, it แทนประธานในการตอบเสมอ และนิยมใช้รูปย่อในการตอบปฏิเสธ I am not, isn't, aren't มากกว่ารูปเต็มนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง Let's Practice นะคะ เรามาฝึกฝนการเขียนประโยคคำถามก่อนนะคะ คำสั่ง จงเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้เป็นประโยคคำถาม เด็กๆจำโครงสร้างของประโยคคำถามได้ไหมคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย verb to be ตามด้วยประธาน ตามด้วยส่วนเติมเต็ม และสุดท้ายตามด้วย question mark เสมอนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ข้อ 1 It is a tiger. It is a tiger เป็นประโยคบอกเล่า แปลว่า มันคือเสือ เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามว่า มันคือเสือใช่ไหม เด็กๆคิดว่าเราจะเขียนประโยคคำถามได้อย่างไรคะ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ บางคนคิดออกแล้วนะคะ เราจะสลับที่ระหว่าง verb to be กับประธาน เรามาลองเขียนประโยคคำถามดูนะคะ Is it a tiger? Is it a tiger? คุณครูให้เด็กๆสังเกตนะคะ เมื่อ verb to be มาอยู่ข้างหน้าสุด ต้องเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วน it ที่เป็นประธาน เมื่ออยู่ตัวที่สองต้องเขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ ข้อที่สอง They are flowers. They are flowers. เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่าพวกมันคือดอกไม้หลายดอก เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามว่าพวกมันคือดอกไม้หลายดอกใช่ไหม เด็กๆคิดว่าเราจะเขียนเป็นประโยคคำถามได้อย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ เราจะสลับที่กันระหว่าง verb to be กับประธาน เราไปเขียนประโยคคำถามพร้อมกันเลยนะคะ Are they flowers? Are they flowers? เด็กๆสังเกตนะคะ verb to be are เมื่อขึ้นต้นประโยคแล้วต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนประธาน they เมื่ออยู่ตัวที่สองต้องเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ข้อ 3 Mali is at home. Mali is at home. เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่ามาลีอยู่ที่บ้าน เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามว่ามาลีอยู่ที่บ้านใช่ไหม เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ว่าเราจะเขียนเป็นประโยคคำถามว่าอย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ เราจะสลับที่กันระหว่าง verb to be กับประธาน เรามาลองเขียนประโยคคำถามเลยนะคะ Is Mali at home? Is Mali at home? เด็กๆสังเกตนะคะ verb to be เมื่อขึ้นต้นประโยคต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนมาลีเป็นชื่อคนจะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอค่ะ ต่อไปเรามาฝึกตอบคำถามด้วย yes no นะคะคำสั่งจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 Is Lalisa a singer? Is Lalisa a singer? ลลิสาเป็นนักร้องใช่ไหม ภาพไม่ได้ถูกกากบาท เราต้องตอบว่า Yes, she is. Yes, she is. สังเกตเราใช้สรรพนาม she แทนลลิสาที่เป็นชื่อของผู้หญิงนะคะ ข้อ 2 Are you a pilot? Are you a pilot? คุณเป็นนักบินใช่ไหม นักเรียนสังเกตภาพถูกกากบาทใช่ไหม เราต้องตอบว่า No, I am not. No, I am not. สังเกตเราตอบ I เพราะประโยคคำถามถามด้วย you เราต้องตอบด้วย I ค่ะ ข้อ 3 Are the children happy? Are the children happy? เด็กๆมีความสุขใช่ไหม ภาพไม่ได้ถูกกากบาท เราต้องตอบ Yes, they are. Yes, they are. เราใช้สรรพนาม they แทน the children ซึ่งเป็นนามพหูพจน์ สรุปบทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้เป็นการทบทวน verb to be ที่อยู่ในรูปประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูมี homework ให้นักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรม รหัส 223 นะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนส่งภายในวันจันทร์ของสัปดาห์ถัดไปเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอใหม่ได้นะคะ ส่วนเด็กๆที่เข้าใจแล้ว สามารถทำการบ้านให้คุณครูได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานตามแพลตฟอร์มที่ทางโรงเรียนกำหนดนะคะ คุณครูรองานของนักเรียนอยู่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย